ลูกฉันเป็นยังไงบ้างคะหมอ
ตอนนี้ทารกในครรภ์ปกติดีค่ะ ไว้คราวหน้าคุณแม่พาคุณพ่อมาด้วยนะคะ จะได้มาตรวจเรื่องโรคทางพันธุกรรมเพิ่มเติมกัน
รอยยิ้มที่ใครๆก็คุ้นเคย เหมือนฉันไม่เคยเจ็บปวดเลยใช่ไหม
นี่ค่ะ
แต่มองให้ลึกลงไปที่หัวใจ ฉันซ่อนความจริงที่มี
แม่ไม่น่าไปมีเรื่องกับแม่ใหญ่เลยนะครับ
แม่เนี่ยนะ อุ๊ยแม่ใหญ่นั่นแหละหาเรื่องแม่ก่อน นี่โชคดีนะ ที่แม่แข็งแรงซี่โครงเลยไม่หัก แล้วนี่เป็นไรตอนเนี้ยอยู่ๆก็มาเข้าข้างแม่ใหญ่นะฮะ
ไม่ได้เข้าข้างครับแม่เป็นห่วงแม่ต่างหาก
เดินยังไงเนี่ยไม่ดูทางเลย
แม่คะ เมย์ซื้อน้ำมาให้ค่ะ
น่ารักที่สุดเลยดูแลแม่มาตลอด อย่าคิดมากนะ เรื่องที่คุณกอบบุญพูด
เมย์ไม่ได้สนใจหรอกค่ะ
งั้นเดี๋ยวคุณแม่กับเมย์ไปรอที่รถก่อนนะครับเดี๋ยวผมเคลียร์ประกันก่อนแป๊บนึง
ไปค่ะคุณแม่
โทษนะครับ พอดีผมจะสอบถามเรื่องประกันของคุณแม่ครับ
เดี๋ยวเชิญที่ชั้นสองนะคะ
ใครมาทำตกไว้ โทษนะครับพอดีมีคนทำตกไว้ครับ
อ๋อของคุณผู้หญิงคนเมื่อกี้ ขอบคุณนะคะ
ครับ
ขอโทษนะคะ ของฉันเองค่ะ
ค่ะ เมื่อกี้มีคนเก็บได้นะคะ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
คุณตามฉันมาเหรอคะ
คือผมไปหาคุณที่ออฟฟิศครับ แต่เห็นคุณออกมาพอดี ผมก็เลย
สะกดรอยตามฉัน
ผมแค่เป็นห่วงคุณนะครับ ตอนแรกผมคิดว่าคุณแค่ไม่สบายหรือเป็นอะไร แต่ไม่คิดว่าคุณ
ค่ะ ฉันกำลังท้อง
แล้วทำไมคุณไม่บอกเฮีย
ฉันไม่อยากให้เรื่องของฉันต้องไปทำลายความสุขของใครอีกแล้ว คุณอย่าบอกเรื่องนี้กับใครเลยนะคะ
คุณห่วงแต่ความสุขของคนอื่นนี่ครับ แล้วตัวคุณล่ะ คุณเองคนเดียวจะดูแลลูกสองคนไหวได้ยังไง ผมขอโทษ
อย่าทำแบบนี้อีกนะคะ
BUGABOO อินเตอร์